ดิฉันแพทย์หญิงสุรัสวดี อำนักมณีค่ะ เป็นสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลพหลโยธินค่ะ สาเหตุของอาการแสบจุกเสียดใต้ลิ้นปี่นะคะ ก็แบ่งออกเป็น 2 อันใหญ่ๆนะคะ ก็คือ 1 เรื่องของกระเพาะอาหาร อันที่ 2 ก็คือเรื่องของอาการกรดไหลย้อนนะคะ คราวนี้อาการของกระเพาะอาหารเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นแผลในกระเพาะอาหาร หรือว่าเป็นกระเพาะอาหารอักเสบนะคะ แผลในกระเพาะอาหารเนี่ยมันจะมีอาการปวดจุกเสียดบริเวณที่ใต้ลิ้นปี่ หรือว่าหน้าท้องช่วงบนนะคะ ซึ่งมักจะเป็นเวลาที่เราหิวนะคะ มันก็จะดีขึ้นโดยการที่เรากินยาหรือว่ากินอาหาร ส่วนเรื่องของกระเพาะอาหารอักเสบเนี่ยมันก็เกิดจากการอักเสบของเยื่อบุในกระเพาะนะคะ ซึ่งมันก็แบ่งออกเป็นเฉียบพลันกับเรื้อรังเนาะ คราวนี้ตัวเฉียบพลันเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการกินยาบางชนิด การดื่มสุราหรือว่าการติดเชื้อนะคะ ส่วนเรื้อรังเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นหายๆนะคะ อาการจุกเสียดลิ้นปี่จากภาวะครรภ์เป็นพิษ จะมีอาการเจ็บปานกลางถึงรุนแรงมากนะคะ บริเวณท้องขวาบนหรือใต้ลิ้นปี่นะคะ แล้วก็มีอาการกดเจ็บบริเวณนั้นร่วมกับมีความผิดปกติอื่นๆที่เกิดจากครรภ์เป็นพิษ เช่น บวม ความดันโลหิตสูง หรือว่าตรวจเลือดพบภาวะเอนไซม์ตับผิดปกตินะคะ แล้วก็อาจจะมีร่วมกับการเกิดเลือดออกในเนื้อตับ หรือว่าตัวเนื้อตับถูกทำลายได้ค่ะ วิธีการป้องกันอาการแสบจุกเสียดในคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะอันดับแรกเลยหมอแนะนำให้ทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ อันที่2เนี่ยก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ไปกระตุ้นอาการพวกนี้นะคะ ได้แก่พวกอาหารที่ มีรสจัดนะคะ พวกช็อกโกแลต อาหารไขมันสูงนะคะ พวกน้ำอัดลม หรือว่าพวกผลไม้ น้ำผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวมากเกินไปนะคะ คุณแม่ไม่ควรจะทานอาหารแต่ละมื้อนะมากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะมื้อเย็นนะคะ หลังจากรับประทานอาหารภายใน 3 ชั่วโมงแรกเนี่ยไม่ควรจะนอนเลย หรือไม่ควรจะก้มโค้งลงไปนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้นมาได้นะคะ คุณแม่ไม่ควรจะสวมเสื้อผ้าที่รัดแน่นเกินไปค่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำของหมอนะคะ ก็ถ้าเกิดเราเคยเป็นโรคกระเพาะมาก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มมีอาการแบบแสบจุกเสียดนะ เราอาจจะมีอาหารที่ช่วยได้ก็คืออย่างเช่นการรับประทานกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าดิบหรือกล้วยน้ำว้าห่ามๆทานทุกวันก็จะช่วยลดอาการพวกนี้ได้ค่ะ หลังจากปฏิบัติตัวอย่างที่หมอแนะนำไปตอนต้นแล้วแล้วไม่ดีขึ้นนะคะ คุณแม่สามารถ ซื้อยาพวกเกี่ยวกับยาลดกรดทานได้ ยาลดกรดเนี่ยจะไปช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารนะคะ ถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยหมอแนะนำให้คุณแม่ไปพบแพทย์ดีกว่าค่ะ